สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลาย หมอปลายพรายกระซิบเตือนโรคร้ายจะกลับมาอีกครั้ง นายกคนต่อไป โรคภัยไข้เจ็บที่ป้วนเปี้ยนอยู่กับชีวิตของพวกเรามา สองถึงสาม ปี มันนำมาซึ่งความหายนะไปเยอะมาก มันจะอยู่กับเราไปอีกนานไหมโควิด หมอปลายกล่าวว่า ต้องถามว่าเรายังไม่เบื่อกันอีกเหรอ เราควรจะเบื่อกันได้แล้ว หน้าก็ไม่ใส่ อะไรก็ไม่ทำ วัคซีนก็ไม่รู้จะไหวอีกหรือเปล่า แต่ห่วงในเรื่องของโรคดึกดำบรรพ์ ท่านยมเคยพูดไว้ ต้องระวังเรื่องของโรคดึกดำบรรพ์นั้น คำว่าโรคดึกดำบรรพ์ของท่านยมจะเป็นพวกกาฬโรคที่มาจากฉี่หนู อะไรที่ทำให้ตัวพุๆพองๆ ฝีดาษ พวกนั้นน่ะให้ระวัง แล้วไม่ตายเป็นเบื่อหรือ เคยได้ยินคุณแม่เล่าว่าคนเป็นฝีดาษต้องเอาใบตองห่อแล้วเอาไปเผา หรือไม่ก็ ทิ้งให้อีแร้งมากิน ไม่ได้เผากลัวจะฟุ้งกระจาย ภิกษุณีปลายกล่าวว่าเราน่าจะมีวิวัฒนาการที่ดีกว่านั้นนะ ใส่ถุงพลาสติกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม โรคร้ายเหล่านั้นน่ะจะกลับมาจริงๆเหรอ มันมีเกณฑ์จะกลับมาจริงๆ ส่วนเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คนเดิมไหม หมอปลายกล่าวว่าตอบยาก พูดจริงๆนะ ทุกอย่างเปลี่ยนได้ พูดจริงๆ ยังไงก็ไม่เห็นหีบ ก็ยังไม่ถึงวันเลือกตั้ง จะเห็นได้ยังไง ปกติจะเห็นล่วงหน้า จะมีวันที่เข้าไปกา วันที่ประกาศผล เห็นแต่ยักษ์ออกมายืนตามสี่แยก ตกลงเราจะได้เลือกตั้งไหม อยากเลือกตั้งแต่ยังไม่เห็น แต่เขาจะพยายามทำให้มันเป็น ทำให้มันมี แต่มีช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานั้นตื่นเต้นกันไปก่อน แล้วก็ใจแป้วไปรอบหนึ่ง แต่ในที่สุดก็จะได้เลือกตั้ง ความคืบหน้าล่าสุด นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์ โหร ฟันธง ลักษณ์เลขานิเทศ เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไป โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์ นายกคนต่อไป มีการเปลี่ยนแปลงนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้ พิธีเจริญพุทธมนต์ นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม วัด พระปรางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศ มีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ย้อนคำทำนายโหรดัง หมอลักษณ์ ราชสีห์ ฟันธงนายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์ ราชสีห์ เคยทำนายผ่านทางรายการโทรทัศน์ ทางช่องไทยรัฐทีวี เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ กับคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร ซึ่งจากคำถามนี้ หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจ พร้อมฟันธงว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่อย่างแน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่ และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนมีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัวโดยหมอลักษณ์บอกว่า น่ากลัวคือน่ากลัวที่ทำนายไม่ได้ พร้อมอธิบายต่อไปว่า การต่อไม้จากอำนาจเดิม โดยคนเดิมนั้นอันตรายอย่างยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากจะมีการยุบสภา และมีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่าดังนั้น การก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีกับประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์โอเล่เตือนจากนี้ถึงปี หกแปด จะสูญเสียคนมีชื่อเสียง เศรษฐกิจจะพลิกฟ้าพลิกดิน อาจารย์โอเล่ทำนายเดือนสิงหาคมจะเกิดการพลิกฟ้าพลิกดินด้านของเศรษฐกิจโลก จะสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียงจากนี้จนถึงปี หกแปด จะต้องระวังตัว แต่เป็นผลดีกับประเทศไทยเร็วๆนี้ จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ โดยได้คุยผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จากนี้ไปจะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิตไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ร่วงหล่นจากท้องนภามาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในบุคคลที่มีชื่อเสียง จะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณเดือนสิงหาคมอีก จะเกี่ยวกับ บุคคลที่เป็นแนวหน้า บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เป็นนักการเมืองตรงนี้น่ะ จะเข้มข้นขึ้นน่ะในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป วงเล็บ หมายถึงการจากไปใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการล้มหายตายจาก ประเด็นถัดมาเหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่าใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่สามประเด็น อันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แต่จะต้องกรองก่อนจริงๆน่ะ ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ บางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมา นั่นคือวิชาโหราศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามแล้วกัน มาบอกมากล่าว บ้างส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณอย่างเช่น โหราศาสตร์ช่วงนี้ ดาวพฤหัสย้ายเข้ามา แล้วโดยสมบูรณ์ อีกอันหนึ่งคือช่วงผลัดเปลี่ยน ของดวงเมืองด้วย นั่นคือดาวมฤตยู ราศีเมษเข้ามาสู่ราศีพฤษภ ตรงนี้น่ะย้ายมาแล้วครั้งหนึ่ง ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้มหายตายจากกันมาก และดวงดาวประเภทนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีบุคคลสำคัญมีการสูญเสีย มีอะไรชัดเจนขึ้น แน่นอนครับ มันคือสถิติ มันโคจร วนเวียนมา บวกกับการสัมผัสอะไรได้บางอย่างที่วัด อินทรวิหารเมื่อปีที่แล้ว เกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในแนวหน้ามีชื่อเสียง ทำคุณงามความดี ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติมีความเสี่ยงสูง ความคืบหน้าล่าสุด ดวงเมืองหลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์เก่งกาจโหรดังเผยชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ดวงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องเล่าจากโหรชื่อดังอย่างอาจารย์เก่งกาจจงใจพระที่ทำนายดวงเมืองผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก โดยพูดถึงนางสงกรานต์ปี หกหก กิมิทาเทวี เผยว่าปีนี้สงกรานต์ไม่ดุ หายห่วง มือซ้ายถือพิณ มือขวาถือพระขรรค์ สงกรานต์ปีนี้ได้บันเทิงรื่นรมอย่างแน่นอน ดวงหลังดาวย้าย นายกคือ ถามต่อว่าดวงเมือง การเมืองนายกรัฐมนตรีคือ ปฏิวัติหรือไม่ ดวงการเงินโรคระบาดเป็นอย่างไร อาจารย์เก่งกาจให้สัมภาษณ์ว่า อย่างที่บอก มือซ้ายถือพิณ มือขวาถือพระขรรค์ ปีนี้ชอบบันเทิง แต่จะแล้งนะ ภาพรวมการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลง มีพลิกผัน มันยุคใหม่แล้วไง ยุค New Normal ยุคไฮเทค สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถือว่าอยู่ในยุคเทคโนโลยีที่รุ่นเก่าจะหมดไป คนรุ่นใหม่จะมาแทน นายกมีสามคน ในสี่ปีนี้ เมื่อคำตอบว่านายกมีสามคนในเวลาสี่ปี ถึงกับตกใจและถามต่อว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และจะมีการเลือกตั้งอีกสามครั้งเลยหรือ อาจารย์กล่าวว่า นายกจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มีทั้งชาย มีทั้งหญิง ถามว่ามีปฏิวัติไหม ไม่ไม่ จะเลือกตั้งนี่แหละ วงเล็บ ถามต่ออีกว่า สี่ปีนี้ จะมีเลือกตั้งสามครั้งเลยหรือ อาจารย์เก่งกาจตอบว่าไม่ครับ จะเปลี่ยนรัฐบาลนี่แหละ จะแก้เป็นอย่างๆไป เก่งคนละอย่าง หมายความว่าพรรคต่างๆจะหัวกัน เข้าใจถูกไหม ต้องดูต่อไป มีสงครามเศรษฐกิจทั่วโลก มันกระทบถึงเราด้วย บางทีน่ะ เปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย วงเล็บ เราจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ เรานั้นหมายถึงประชาชน อาจารย์ตอบว่าเราจะดี มันดี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ แล้วมันจะไปมีสงครามโลกประมาณปี เจ็ดสิบ สงครามโลกมีอย่างแน่นอน ล้างครั้งใหญ่เลย